สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้รถดินมาแล้วค่ะ เราก็ลงมาเบิงซะก่อนได้บ่าวหน่อยๆนี่กะ
เข้ามานี่ได้ไหม
ได้ทำไมจะไม่ได้แน่นขนาดนี้ มาเทของหูเลยเบานะนะ <laughs> เอามาเทยกด้ามนี้เลยลูก
มันเข้าได้ไหมล่ะพี่เหน่ง
ก็มานี่ได้ก็ถอย
โอ้โหตอนนี้นะคะรถเพิ่นก็มาดูว่าจะดั้มได้หรือเปล่า
จะดำได้ไหม
จะดำนาได้ไหม
<laughs> จะดำได้ไหมจะดำนาหน้านี่ดำได้แล้วแบบนี้น่ะ
นี่มีน้ำแล้วเนี่ย ดำได้แล้วดำได้แล้ว
มีน้ำเลย
อันนี้ก็ จะให้พี่ รถ ขนดินนะคะ เอาดินมาเทเลย
เทเลยแล้วก็เราก็เทพื้นทับอีกรอบนึง
รู้ว่ารถดินนะคะจะเข้าได้ไหม
ตัวนี้ค่อยปรับไหมเนาะ เดี๋ยวตัวนี้เขาค่อยปรับใหม่ ให้เข้ามาก่อน
ครับแล้วครับเดี๋ยว ครับแล้วครับเดี๋ยวประมาณโหลดปูนประมาณบ่าย 2
ครับ
อยู่ที่3 คิวครึ่ง
3 คิวครึ่ง
โอ้ย
ตรงนี้ใช่ไหมครับผม
ข้างบนด้วย
อ๋อข้างบนอ๋อทำทีเดียวเลยเฉพาะตัวนี้
เดี๋ยวพร้อมกันเลย
อะไรนะพี่เน่งอะไรนะ
3 คิวครึ่ง เจ้าบอกว่าเดี๋ยวถ้าทำข้างในเสร็จปรับเสร็จ แล้วก็ จะทำเทพื้นประมาณ3 คิวครึ่ง
3 คิวครึ่งก็คือสั่งได้เลย
สั่งได้เลยมาบ่าย 2 โมง
ประมาณบ่าย 2
ครับ เร่งเอาเด้อ ก็มาดูกันนะครับว่า ช่าง
ลงเลยลงเลย
รถเขาจะเทตรงไหม
มาลงมา อีกอีกอีก
มันจะเข้าไหมเนี่ย <laughs>
อีกอีก
มันไม่ลงร่องปะคะ
ท่านี้มันชิดได้ครับ สร้างท่านี้มันตันดีนะ มันชิดปวด
โอ้พ่อ
อะไรอยู่หรอ
<laughs> น่าจะได้อยู่
เบาเบาเบา
เบาเบา
คือบ่ละท่านี้ได้บ่เฮีย
ไปเลย
มันชิดปวดบ่ เออเอาไปทั้งหมดอีกนิดจะ20 เส้น
อ๋อมันจะโดนเหรอ
มันจะโดนตรงนี้
โดนมันก็ขู่ลงแล้วถ้าเพื่อนก่อใหม่นี่นะ
ไม่ก่อไหม
ไม่ได้แล้วแม่ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นแหละ รีบเท่เลย
เอาปูนออกอันนึงไหมล่ะ
แล้วค่อยก่อใหม่ก็ได้ให้แกดำเลยไม่เป็นไร
เยอะหน่อย
เอาปูนออกไหมล่ะก้อนหนึ่ง
ไม่ต้องหรอกเมย์เดี๋ยวถ้ามันดันมันก็ให้มันนั่นเลย
พอดีเป๊ะเลย
ก็ต้องซะบ้างแล้วใช่ไหมนี่
โอ้
ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวแกค่อยปรับระดับใหม่ทำระดับ
เดี๋ยวให้แกอันนั้นเอาเดี๋ยวให้ซะเอา
พี่เด็กมาเดี๋ยวนี้ตัวพี่นะ
แรก
โอ้อีกคู่หมดแล้ว ก็มันยังไม่ทันได้แข็งเนาะ ได้ไหมลูกได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ไม่ได้
ไปขึ้นขึ้น้
โอ
ได้การอันนี้เพิ่งก่อไหมนี่มัน เอาไปเทไหนที่เหลือนี่
เดี๋ยวเอาเข้ามาให้
เนี่ย
เอาให้แกเทกองมาเลยเนาะ
เอากันนั่นน่ะ
โอ้ บีหมดแล้ว
ไม่เป็นไรต่อใหม่
ช่าง
ซ่อมได้ซ่อมได้
ผมมันเหลือ
เดี๋ยวจะทำของ
เอาดำลง โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้
โอเค
เอาเบิดค่ะ
มันก็บ่เบิดแล้ว
มันบ่หลายหรอกครับนิดเดียว
บ่เป็นหยัง
โอเค รีบเอาคนเข้า
ไม่ติดตัวคนเข้า
ทั้งวันเลยครับ
เนาะถ้าคนเข้าก็ทั้งวัน
เป็นยัง
ไปกินข้าว
หายมาแล้ว เอ้า พี่จะโบกรถตำบ่
ตกรถตามแล้วว่าเป็นหยังเดี๋ยวก็แป๊บเดียว โอ้ดินเขานี่เนาะแต่เหนียวอยู่แต่มันเป็นลูกรัง
ตามมาดินน้ำนะครับ
คือช่าง เขาบอกว่าให้เทดินเข้าไปข้างใน
ถ่ายด้วย
ถ่ายเลยครับ
ถ่ายเลย
มันอาจจะมีเสียหาย
ทำไมเมื่อกี้ไม่มาถ่ายตอนเทดิน
ขึ้นมามันอาจจะมีอิฐบล็อกด้านข้างหลุดไปแต่ไม่เป็นไร3ก้อนประมาณ 4-5 นาทีก็เสร็จแล้ว
ใช่
ซ่อมแค่ 4-5 นาทีก็เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
ใช่
น่าจะ
ทำดินถึงตรงไหนพาไปชี้จุดหน่อย
ดินก็ผมถึงข้างบน
ไป
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
แม่ออฟนะครับ
Channel นะคะ
โอ้ยวันนี้ท้องฟ้า แม่ต่อยทำไมมันสวยอย่างนี้
ก็
มีแต่ขี้เมฆเนาะ
โอ
นี่นะ
้
จะมาจากไสแม่ต๋อม
มาแต่ไปธุระ
โอ
วาน้อนค่ะ
อืม
เพิ่งมาถึงอีแม่เด้
นึกว่าไป ไม่ว่าจะไปนาลุงอยู่แต่ว่ายังไม่เห็นคลิปเขายังไม่มีน้ำ
แต่ถ้ายกมาเทเนี่ย
อ๋อก็เลยยังไม่ไปใช่ไหม
มันวัน
จ้า
อย่างเงี้ยดีละ
กำลัง
อันนี้ต้องเอาดินเข้าตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ก่อ สี่แถวนะครับ
ใช่ครับผม
คะพี่แล้วค่อยเทปูนอีกใช่ไหมคะ
ใช่
อ้าวเสียงอะไรฟ้าดังบ่หรือยังไง
เสียงรถตกหลุมครับ
เนี่ยแต่ว่าแต่ฟ้าดังอยู่ประจำ
ยกมันมีสองที่
โอ้สูงมากเลย
ตรง
สามก้อน
พี่เน่งสวัสดีครับพี่เน่งสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
นี้จะเป็นอะไรคะพี่เหน่ง
ตรงนี้จะเป็นศาลา
ศาลาขึ้นมา
สูงสูงครับผม
สูงสูงเลยเหรอ
ศาลาไทย
ศาลา
มันมีบันไดขึ้นใช่ไหมคะ
ศาลาไทยมีบันไดขึ้น
อืม
แต่ว่าไม่ใช่คนอยู่นะ
อยากเห็นตอนเสร็จ
นะ
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็น
เดี๋ยวอุบไปก่อน
ไม่ใช่คนอยู่ มันทำให้เราคิดนะเนี่ย
แหมก็มานั่งเล่นได้นั่งเล่นได้
เลี้ยงหมู
แล้วเราสามารถที่จะนั่งตรงขอบบันไดอะไรนั้นได้ใช่ไหมคะพี่
ได้ได้ แดดมาร้อนๆยูทูบเบอร์ทำงานแล้วก็มานั่งเล่นข้างๆได้ ครับผม
ไม่แต่ว่าที่จะทำซุ้มอะตรงนู้นนะแม่ต๋อม
ตรงนี้ก็ซุ้มด้วย
ซุ้มทางโน้นเนาะแต่ตรงนี้เราต้องลุ้นนะคะว่า
อื ม
เดี๋ยวรู้มันคืออะไร
มันเป็นอะไรเนาะเพราะว่า
ค่ะ
พี่เมย์ยังไม่เฉลยเราก็คิด
ครับ
อืม
ไปเองว่าเราสามารถที่จะมานั่งเล่นได้
มานั่งได้มานั่งได้
ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้
บอใบไม้
ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้
ชื่อศาลา
ชื่อศาลา
ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้นะคะ FC ใครรู้ก็เม้นมาใต้คลิปได้นะคะ
ชื่อศาลาขึ้นต้นด้วยบอใบไม้ นะฮะ
บอกมา
พี่เมย์นี่ทำให้เราสงสัยแล้วนะเนี่ย
<laughs> นั่นสิ บอใบไม้นะครับ
น่าจะเลี้ยงใบไม้
เออ
เลี้ยงใบไม้
เลี้ยงใบไม้
ครับผม
ก็ ประมาณบ่ายสองช่างบอกว่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามกำลังเทพื้นกัน
นี่นะคะโปรเจกต์ใหม่ของเมเดย์เนาะ ไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตอนที่เสร็จนะคะเนาะ
ใช่แม่น่าจะเป็นบ้านหลังน้อยนะฮะ
บ้านหลังน้อย
บ้านหลังน้อย
โอ้ย
เพราะว่าบอใบไม้
<laughs> บอใบไม้
บ้านไม้
ใช่ไหม
ไง
บ้านหลังน้อย
แสดงว่าพี่เมย์กับพี่เหน่งจะมานอนบ้านหลังน้อย
<laughs> ใช่นะฮะ
แล้วเราก็พากันมานั่งแอบมองพี่เมย์กับพี่เหน่ง
นั่งแอบมอง
<laughs>
รอดูรอดู
เราดู
รอดูโปรเจกต์ใหม่
ต้องรอดูค่ะ
โปรเจกต์นี้น่า
รอดู
เราก็
สนใจ
ค่ะ
รอลุ้นไปด้วยกันแต่
มาก
แต่ว่า
พี่เมย์เขาไม่ลุ้นแล้วเขารู้แล้วเนาะแต่เรายัง
แต่เรานี่แหละที่
อืม
ไม่รู้
จะคิดน่ะ
เรานี่แหละจะคิดทำอะไรกันวะเขาทำอะไรกันวะ
ผมรอดูซุ้มว่าจะยกมาวันไหนครับที่พี่หนิงอัปเดต
นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
วันนี้ว่าจะไป วันนี้คือไปดูตรงที่ ช่างเขา